สวัสดีค่ะทุกๆคนมาพบกับ Nui Davis นะคะ วันนี้เรามาไลฟ์สดกันนะคะ ที่อเมริกาก็ที่เท็กซัสนี้ก็เกือบประมาณจะ9โมงแล้วเนาะน่าจะประมาณ8โมงครึ่งนะคะ <laughs> น้องแมวดูชิลมากเลยเป้ยเป้ย Here you go น้องแมวนะคะ น้องแมวข้างบ้านเนาะ ปกติน้องแมวเขาไม่ค่อยจะมาอยู่ใกล้แบบสุงสิงแบบนี้นะคะ แต่ว่าหลังจากที่เขาป่วยเนี่ยก็คือเขาเปลี่ยนเลยนะคะ อันนี้เป็นน้องแมวข้างบ้านนะคะ ชื่อเป้ยเป้ย เป้ยเป้ย น้องแมวตัวนี้เขาไม่ค่อยสบายนะคะ ประมาณเดือนมกราเนี่ยก็เกือบตายนะคะ อยู่ๆก็ไม่สบาย สวัสดีค่ะพี่เกด พี่เกดดูน้องแมวสิ อันนี้น้องแมวของคนข้างบ้านนะคะ ข้างบ้านก็คือข้างบ้าน นี่ อันนี้คือเขาแบบ อาการดีขึ้นตั้งเยอะแล้วปกติเขาไม่ค่อยให้นุ้ยจับนะเนี่ย ปกติเขาไม่ค่อยให้จับ อันนี้ก็แบบให้จับให้เล่นได้ ก็อย่างบอกอะนะ อย่างว่านะแมว9ชีวิตนะคะ อันนี้คือเขาป่วยไม่สบายมาหลายทีเขาก็ อยู่ๆก็หายดี อ้อ วันนี้บรรยากาศรอบบ้านก็ <laughs> เป็นแบบนี้นะคะ อากาศดีนะทุกคน สวัสดีนะคะ สีเขียวชอุ่ม เมื่อวาน ร้อนนะคะ ซัมเมอร์ก็เริ่มเข้ามาแล้ว ตอนนี้ก็ เป็นช่วงที่อากาศก็จะอบอุ่นขึ้นนะคะ อันนี้ก็ <laughs> ภูมิใจเสนออยู่อย่างเดียว ต้นมะกรูด อันนี้เป็นแมวข้างบ้านค่ะพี่เกด สามีบอกให้หนุ่ยออกมารดน้ำต้นไม้ อ๋อ ชื่อเพ่ยเพ่ยนะคะ เป็นน้องแมว ผู้หญิง อันนี้ น่าจะรับคม กรงเล็บนะคะ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะ สวัสดีค่ะคุณยาย ยายกลัวจนหลอนแล้ว กลัวใช่ไหมอะ นุ้ยก็อยู่แต่บ้าน ขนาดแบบ ไปเหมือนว่าแบบ จะออกไปซื้อของก็กลัว จะไปเดินใกล้ใครก็กลัว <chuckles> ก็เลยนี่ส่งเหมือนว่าสั่งของออนไลน์อะค่ะ ให้เขามาส่ง แต่ว่าคิวก็ยาวอีกเนาะ กว่าเขาจะมาส่งก็ประมาณเกือบสัปดาห์ค่ะ เวลาสั่งของที่ซุปเปอร์ บ้านเขาเริ่มปลูกอันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นข้าวโพดนะ รู้สึกว่าอันนี้เป็นของคนข้างบ้านนะคะ ของนุ้ยก็ ถอนหญ้า ยังไม่ทำอะไรเลย ถอนแต่หญ้านะคะ อันนี้เขาปลูกเอาไว้ ก็น่าจะเป็นพริกนะคะ อันนั้นน่าจะเป็นพริกนะ แอบดูสวนคนข้างบ้านนะคะ อันนี้ก็แพ้นะคะ ช่วงนี้ต้องดูแลรักษาสุขภาพดีๆ นี่ไงน้องแมวเขาดมน่าจะเป็นต้นนั้นนะ ต้นที่แมวเขาชอบดมนะคะ นุ้ยไม่รู้ว่าต้นอะไร เขาจะชอบดมชอบแบบ เนี่ย <chuckles> เน็ตหมุนเหรอ สงสัยว่าอยู่ไกลบ้าน เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆบ้านก่อน ออกมา หมุนไหมคะ นี่ ได้ยัง หายหมุนยังคะ อันนี้ดอกไม้ เดี๋ยวนุ้ยรดน้ำต้นไม้ก่อน หายยัง หายหมุนยังคะ ไปรดน้ำต้นไม้กันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ทำอะไรกันอยู่บ้าง วันศุกร์แล้วนะคะ ได้ยินว่าราคาไข่ไก่แพงใช่ไหมคะ ที่บ้านนุ้ยก็ซื้อไข่ไก่พอได้กินนะคะ เก็บ ขอบคุณค่ะคุณยาย คุณยายเน็ตหมุนไหมอะ เน็ตยังหมุนอยู่ไหมคะ หายแล้วเนาะ เมื่อกี้ออกไปไกลบ้านค่ะ มันเลยหมุน อันนี้กลับมาใกล้ๆแล้วไม่หมุน พี่เกดกินข้าวหรือยัง อันนี้ปลูกต้นกุหลาบ อันนี้นุ้ยปลูกเองเมื่อปีที่แล้วนะคะ อยากได้ดอกกุหลาบที่มันแบบ เยอะๆเยอะๆนะ แต่ว่าต้นนี้ที่นุ้ยปลูกมันแบบกุหลาบมันได้นิดเดียวเอง มันไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็เพิ่งปลูกสวย สวยงาม นี่นะคะ ชาวบ้านชาวช่องเขาก็เก็บตัวกันเงียบเลยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ คุณยาย คุณยายบอกว่าเน็ตหายหมุนแล้ว ทุกคนเห็นถังขยะตรงนั้นไหมคะ กินแล้วใช่ไหมคะ หนูยังไม่ได้กินเลย นุ้ยว่าจะกินข้าวกับหมูทอดหน่อยวันนี้ หมูทอดของวันเช้านะ อ๋อ หายยังคะ มันหมุน มันแสดงว่านุ้ยอยู่ไกลบ้านเดี๋ยว ขอโทษนะคะ เน็ตมันไม่ค่อยดีเนาะ นุ้ยเดินออกไปข้างนอกบ้านเนาะ มานั่งคุยกันดีกว่า อุ้ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกล้องอยู่ทางไหน สวัสดีค่ะ เน็ตนุ้ยหายหมุนหรือยัง <chuckles> ใส่กางเกงผ้าขาวม้านะคะ อุ๊บ หายหมุนยังคะ ต๊ะเอ๋ <laughs> ตกใจไหม ตกใจไหมทุกคน เดี๋ยวค่อยไปรดน้ำต้นไม้นะคะ เพราะว่ามันออกไปข้างนอกแล้วเน็ตมันหมุนเนาะ ตกใจเลยอะ <laughs> <chuckles> Hello <chuckles> สวัสดีจ้าทุกคน ไหนมาคุยกันซิเน็ตหายหมุนหรือยัง เฮ้ย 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 มันหมุนแต่ไม่สะดุด นุ้ยมานั่งหน้าบ้านแทนแล้วไม่เดินไปไกลแล้ว ตอนนี้น่าจะประมาณสัก เกือบ9 โมงแล้วค่ะ นี่ ทำอะไรกันอยู่ คุยกันได้นะจ๊ะ คุณยายพี่เกดแล้วก็อีก2คนคือใครคะ <chuckles> มาคุยกันแก้เหงาเนาะ เพราะว่าบางทีอยู่บ้านนะคะ ก็คุยแต่กับสามีฝรั่งเนาะ <chuckles> บางทีอยู่ด้วยกันเยอะๆนะคะ อยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมง วันนี้ก็ปาเข้าไปวันที่เท่าไหร่แล้วเกือบวัน 13 วันแล้วนะคะ ทุกคนอยู่แต่ในบ้านนะคะ ก็ถ้าออกไปก็เนี่ยค่ะ บริเวณบ้าน หน้าบ้านมั่ง หลังบ้านมั่งนะคะ อยู่แต่ในบ้านแล้วบ้านก็หลังไม่ใหญ่ใช่ไหม บางทีอยู่ด้วยกันเยอะๆก็ <chuckles> ทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เถียงกันบ้างนะคะ ตามภาษาสามีภรรยานะคะ เพราะว่ายิ่งอยู่ด้วยกันแล้วไม่ได้ออกไปทำงานเนาะ อ๋อที่ไทยจะ3 ทุ่มใช่ไหมคะ แสดงว่าก็เกือบจะ9 โมงแล้วล่ะค่ะ เวลาห่างกัน12 ชั่วโมง อ๋อทำไมมันยังหมุนอยู่เนี่ย ไหน <chuckles> คุณณัฐพร คุณณัฐพรใช่ไหมคะ คุณณัฐพรอยู่จังหวัดอะไรดู ก่อนมาไลฟ์นุ้ยก็เขียนคิ้วนิดนึงจะได้ไม่ต้องตกใจกันนะคะ แต่ตานุ้ยก็บวมๆอยู่นิดนึง นุ้ยใช้เน็ตที่ Wi-Fi ที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะ มาคุยกันนะคะ เมื่อวาน อะไรนะ ดูอะไรนะ ดูข่าว ได้ยินว่าเดี๋ยวทางสหรัฐอเมริกานะคะ ทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะส่งเช็คมาให้นะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยเกือบจะผ่านมติแล้วนะคะ เหลืออีกนิดนึงน่าจะเซ็นนะคะ ก็จะได้รับเช็ค คุณณัฐพรอยู่มุกดาหารใช่ไหมคะ บ้านนุ้ยอยู่โคราช อยู่ปากช่องค่ะ ยังไม่เคยไปเที่ยวมุกดาหารเลย พูดถึงแล้วทั่วไทยนี้ยังไปเที่ยวไม่ทั่วนะคะ เป็นบางจังหวัดเนาะ กลับมาเรื่องเช็คนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทำคลิปบอกอีกทีนึงเนาะว่าความคืบหน้าเป็นยังไงตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะให้คนละประมาณ 1,200 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ประมาณ 30,000 กว่านะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ อาจจะประมาณสิ้นเดือน ประมาณน่าจะได้สักประมาณสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนเมษา เพราะว่าคนเนี่ยที่ตกงานตอนนี้เนี่ยเยอะนะคะ น่าจะ เกือบครึ่งประเทศได้นะคะ ถ้าหากว่าช่วงนี้ก็คือเขาตกงานกันเนาะ ก็เลยได้แต่ภาวนานะคะว่าขอให้ได้เร็วๆเนาะ แต่หนูให้ดูบรรยากาศคนเดินนะคะ นี่เขาจะมีครอบครัว หนุ่งๆหนิงๆพ่อแม่ลูกนะคะ แล้วก็น้องหมา แถวบ้านนุ้ยจะอากาศดีนะคะ แล้วก็ มัน ไม่มีรถที่เข้ามาวิ่งขวักไขว่นะคะ เขาก็เลยแบบออกกำลังกายเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่แต่บ้านเขาก็ ทำได้แค่ว่าออกกำลังกาย ห้ามเดินจับกลุ่มกันนะคะ ถ้าเดินพ่อแม่ลูกก็น่าจะโอเค แต่ว่า เนาะ ถ้าเป็นเพื่อนบ้านกันก็ต้องห่างกันประมาณ6 ฟีตนะคะ ห่างกันเอาไว้ช่วงนี้ก็ ปลอดภัยไว้ก่อน <chuckles> เห็นหน้านุ้ยตกใจไหมทุกคน ตานุ้ยก็บวมๆหน่อยนะคะ เอ้ย นุ้ยไม่อยากเดินเยอะเพราะว่ามันหมุนเนาะ เดี๋ยว นุ้ยให้ดูดอกไม้นี่ เนี่ยค่ะ ก็ดอกไม้ชนิดนี้ก็ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ นุ้ยได้ยินข่าวอยู่คุณณัฐพรว่าเขาให้500แล้วก็ต้องลงทะเบียนเนาะ เงินที่ได้เนี้ยมันเป็นเงินช่วยชาตินะคะ อ๋อ ไลฟ์สดหลายช่องมาก ไทยอังกฤษ <laughs> นุ้ยไม่รู้เลยเนี่ย เปิดมานุ้ยก็เดี๋ยววันนี้ไม่ได้ลงคลิปแน่เลย เดี๋ยวไลฟ์นิดนึง จะได้ไม่ลืมกัน นุ้ยก็เลยว่าเปิด ไลฟ์นิดนึง ของนุ้ยคนดู10คนนุ้ยก็ดีใจแล้ว ช่องเล็กๆนะคะ ช่องเล็กๆ ยอดวิวก็ไม่เยอะ นุ้ยก็ทำไปเผื่อว่าเหมือนอัปเดตกิจกรรม ประจำวันชีวิตประจำวันของนุ้ยเนาะ ให้ทุกๆคนได้ดูเผื่อว่ามันจะมีประโยชน์นะคะ ประโยชน์มั่ง ไร้สาระมั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนว่าเผยแพร่ ให้ทุกๆคนได้ดูนะคะ ว่าชีวิตเมืองนอกเนี่ยมันเป็นยังไงนะ 5,000 นี้ได้ทุกคนไหมคะ หรือว่ายังไงเอ่ย 5,000 นี้ก็คือเฉพาะคนที่ทำงานเหมือนบริษัทหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหม หรือว่าคนที่ เป็นลูกจ้างรายวันอะไรอย่างงี้ก็ได้ไหมคะ เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยก็คือคนถ้าหากว่าเป็นคนที่เขาแบบจ่ายภาษีใช่ไหมคะ ถ้าจ่ายภาษีเนี่ยเขาก็จะดูย้อนหลังว่าปี 2018 เราจ่ายภาษีไหม เพราะว่าปี 2019 เนี่ยเขาเพิ่งให้เริ่มจ่ายภาษีนะคะ มันจะสิ้นสุดการจ่ายภาษีก็คือทุกๆเดือนเมษายน ประมาณนี้เนาะ นุ้ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดเป็นยังไง แต่ว่าเขาบอกว่าให้ ไม่ได้ให้เป็นครัวเรือนนะคะ ไอตัว 1,200 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเหมือนว่าเขาให้เป็นแบบว่ารายหัวผู้ใหญ่นะคะแต่ถ้าหากว่าที่บ้านมีเด็กด้วยเนี่ยถ้ามีเด็กด้วยก็จะให้เพิ่มต่างหากแต่ว่าไม่รู้เท่าไหร่อันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของรายได้ด้วยนะคะว่ารายได้ที่เราจ่ายนะคะจ่ายภาษีด้วยรายได้ด้วยเนี่ยมันเท่าไหร่ถ้าทำมากเกินเท่านี้ก็อาจจะได้น้อยลงถ้าหากว่าทำได้น้อยกว่านี้นะคะต่อปีก็อาจจะได้เรทเนี่ยไม่เท่ากันเดี๋ยวนุ้ยจะหาข้อมูลแล้วก็ทำคลิปบอกอีกทีนึงเผื่อว่าอาจจะมีคนหาข้อมูลอยู่นะคะเพราะนุ้ยเองก็รอนะเพราะรอเงินอะมันมีเงิน2ส่วนนะคะเงินที่เขาเป็นเฉพาะแบบตกงานนะคะเป็นเงินแบบคนที่คนตกงานนะคะแล้วก็ unemployment นะคะแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเงินที่รัฐบาลจะให้เรานะคะมันจะมีเงิน2ส่วนอันนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะคะเพราะว่าบางคนก็ได้แต่บางคนก็ไม่ได้นะคะมันก็มีเงื่อนไขนะคะแต่ว่าไอ้เงินที่รัฐบาลให้มาเพื่อที่เราจะไปช่วยชาตินะคะเหมือนว่าเงินเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้นะคะแล้วก็ช่วยชาติเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นนะคะมันก็เป็นเงินที่รัฐบาลให้เราไม่ได้ให้เรามาเก็บไว้นะคะก็คือให้เราเนี่ยเอาไปจ่ายบิลต่างๆนะคะมันก็จะเป็นลักษณะนั้นไปนะคะเดี๋ยวนุ้ยจะให้ดูพ่อแม่ลูกนะคะเขาน่ารักน่ารักดีเดี๋ยวนะพ่อแม่ลูกเห็นถังขยะไหมคะถังขยะ3ใบนั้นก็คือแบบ3ใบก็คือใบสีเขียวเนี่ยมันเป็นแบบใบสีเขียวก็เป็นเหมือนผักกระดูกก้างปลาอะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถเอาไปเป็นอาหารพืชได้นะคะอาหารพวกอาหารต้นไม้อะนะคะแล้วก็ถังขยะสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยนะคะก็จะเป็นรีไซเคิลนะคะก็คือถังขยะที่มันแบบว่าเอาไปรีไซเคิลได้เช่นพลาสติกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถังขยะที่เป็นสีเนื้อๆหน่อยนั่นก็คือขยะทั่วๆไปนะคะเขาก็มาเก็บขยะเมื่อวานวันพฤหัสเนาะเขาจะเก็บถังขยะแล้วก็ขยะต่างๆเนี่ยทุกวันพฤหัส <chuckles> เลยเห็นน้องหมาน้องหมามองเอ๊ะมันทำอะไรมันพูดอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะมันก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเพื่อนบ้านนะคะมาเดินออกกำลังกายกันเนาะช่วงนี้ก็คืออากาศดีนะคะยังไม่ร้อนถ้าช่วงที่มันร้อนจัดๆน่าจะเป็นช่วงบ่ายๆนะคะไม่ทำงานไม่มีนายจ้างอาชีพส่วนตัวแต่ก็ต้องลงทะเบียนอันนี้ดีค่ะพี่เกดเหมือนช่วยเนาะช่วยเศรษฐกิจช่วยกระตุ้นเนาะนี่ยังหมุนอยู่ไหมคะคุณยายกับพี่เกดคุณณัฐพรคุณณัฐพรไปหรือยังคุณณัฐพรมุกดาหาร ที่นุ้ยถ่ายทำให้ดูตรงนู้นนะคะหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะขายแล้วนะคะ ขายที่ประมาณนุ้ยว่าน่าจะประมาณ400,000กว่า 400,000 ดอลลาร์นะคะสหรัฐนะคะบ้านหลังนั้นขายแล้วปกติก็จะเป็นแบบ คน ผู้หญิงนะคะ วัยน่าจะอยู่ที่ประมาณ60ประมาณนี้เนาะแต่ว่าเขาขายแล้วแล้วก็ย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ Hello, good morning, Jeffy. It's a beautiful day. Today is Friday and I hope everything gonna be better soon. So just try to stay quiet and healthy. That's a good way to save myself and my family. How are you? How's going? สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีอีกทีหนึ่งนะคะ <laughs> เห็นหน้านุ้ยตกใจไหม เดี๋ยวพี่ไปอังกฤษก่อนนะยังหมุนอยู่ <laughs> โอ๊ยทำไมมันหมุน <laughs> พี่เกดไปอังกฤษ เดี๋ยวค่อยเวียนมาอเมริกานะคะ อินเทอร์เน็ตมันไม่ดีเหรอ เออแย่แย่แย่ อยู่บ้านก็สองคนนะสามีก็น่าจะใช้ Wi-Fi อยู่นะนุ้ยว่านะ <chuckles> ทำอะไรกันอยู่จ้าทุกคนมาคุยกันได้นะขอบคุณนะคะแล้วก็สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามาดูนุ้ย9คนนุ้ยก็ดีใจแล้วเนี่ยได้ไลค์7ไลค์นุ้ยก็โอ้ย กินข้าวอร่อยแล้วค่ะ อันคลิปไหนที่แบบมีคนมาดูเยอะๆแล้วมีแบบกดไม่ชอบมันมีนะคะขนาด คลิปนุ้ยแบบ คนดูประมาณ100 200หลักร้อยอะค่ะก็ยังมีกดไม่ชอบมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะแต่ว่าเพียงแค่แบบไม่อยากจะเอามาแบบใส่ใจหรือว่าอะไรนี้นะคะบางที มันอาจจะมีเหตุผลหลากหลายเนาะที่เขาไม่ชอบเราก็ไปห้ามความคิดคนเราไม่ได้นะคะยิ่งไปแบบใส่ใจมากจิตใจเราก็ยิ่งเป็นทุกข์นะคะบางทีคนที่ทำช่องยูทูบเนี่ย เขาก็มีหลากหลายเนาะหลายช่องก็เลือกดูกันไปเนาะ ทำคลิปไหมครับวันนี้น่าจะทำค่ะ <chuckles> พี่เกดน่ารักอะไปให้กำลังใจเพื่อนๆ ก็วันนี้น่าจะทำคลิปค่ะนุ้ยว่านุ้ยจะหาข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินนะคะที่รัฐบาลอเมริกาที่เขาจะแจกให้อะเพราะว่ามันต้องหาข้อมูลดีๆบางทีมีคนเข้ามาฟังนะคะแล้ว เราให้ข้อมูลเขาไม่ชัดเจนเนาะมันก็เหมือนว่ามันไม่โอเคแต่ว่าเราก็ต้องดูต้องอ่านเยอะๆด้วยค่ะเวลาให้ข้อมูลเนาะ แต่ส่วนใหญ่ ช่องนุ้ยก็ทำเป็นแบบไลฟ์สไตล์ทำไปทั่วนะ <chuckles> ไม่ได้เจาะจงเนาะงานฝีมือนุ้ยก็ไม่เก่งนะคะงานฝีมือก็ มีจักรเย็บผ้าสามีซื้อให้จำได้ซื้อให้จักรตัวนี้เนี่ยนุ้ยมาอยู่ที่อเมริกาปีนี้ก็ถ้าตุลานี้ก็จะ6ปีแล้วใช่ไหมสามีซื้อจักรตัวนี้ให้ประมาณ5ปีแล้วค่ะ ซื้อจักรมาเป็นจักรของอะไรอะ จำไม่ได้แล้วเออนุ้ยไม่ได้ใช้เลยใช้ 2-3ครั้งได้เอามาเย็บ <chuckles> เอามาเย็บปลอกหมอนปลอกหมอนที่เป็นแบบปลอกหมอนที่จะเอาไปทำอาชีพของนุ้ยนะคะนุ้ยก็คือทำงานนวดใช่ไหมนุ้ยก็ทำปลอกหมอนที่เอาไว้รองใต้ขาใช่ไหมก็เอามาเย็บเพราะว่าปลอกหมอนที่เนี่ย มันต้องเย็บเองนะคะเพราะว่าหมอนข้างไม่มีขายเด้อที่อเมริกาหมอนข้างหายากแล้วหมอนข้างมันไม่ได้เป็นแบบหมอนข้างแบบบ้านเรานะทุกคนหมอนข้างมันเป็นแบนๆมันเป็นเหมือนหมอนหนุนน่ะหมอนข้างบ้านเขาอะเป็นแบบหมอนหนุน แล้วเป็นแบบยาวๆเออนุ้ยอยากได้ที่มันเป็นแบบ กลมๆใช่ไหมต้องทำเองนะคะ ถ้ามาอยู่ที่นี่ทำอะไรได้ต้องทำเองนะแต่ว่านุ้ยทำงานฝีมือไม่เก่งไม่เก่ง เออทำกับข้าวเนี่ยเออพอได้นะคะทำกับข้าวพอได้อะทำแบบงานฝีมือ ไม่ได้เรื่องเลย <chuckles> เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวนุ้ยจะพาไป ดูดอกไม้นิดนึงแล้วเราก็จะได้ ไปทำกิจวัตรประจำวันนะคะ อันนี้เดี๋ยวนุ้ยให้ดูเผื่อว่า นี่ทุกคน อันนี้ดอกมะกรูดหรือว่าดอกมะนาวนุ้ยไม่แน่ใจนะไม่รู้ว่ามันจะขึ้นเป็นแบบโอ้แต่เห็นมันเป็นเม็ดๆแล้วนะ อันนั้น ไม่รู้ว่าเป็นมะกรูดหรือว่ามะนาวนะแต่ว่านุ้ยก็เอาไปใส่พวกพะแนงนะ เนี่ย แนะนำเลยนะคะถ้าหากว่าใครปลูกพวกผักหรือว่าปลูก ที่มันเป็นแบบ สมุนไพรนะใส่เปลือกไข่ลงไปนะคะแล้วก็นี่นุ้ยใส่กุ้งด้วยเปลือกกุ้งนะคะ นี่เป็นอาหารอย่างดีนะคะให้แบบให้ต้นไม้ ผักของเราเนี่ยงอกงามเนาะนี่ใบเขียวสวยงามนะคะ มาค่ะเดี๋ยว ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้นุ้ยก็ต้องขอตัว <chuckles> ลาไปก่อนแล้วค่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเผื่อว่า มีคนมาดูย้อนหลังเขาจะได้แบบ ไม่ดูนานดูยาวเผื่อมันจะไม่น่าเบื่อนะคะเดี๋ยววันนี้นุ้ยจะได้ทำคลิปแล้วก็หากิจกรรมทำจะได้ไม่เครียดนะคะอยู่บ้านวนไปค่ะวันนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจนุ้ยนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะเดี๋ยวนุ้ยไปทำคลิปก่อนบ๊ายบาย